ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเกาลัดอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรนะคะ ก็เป็นวัดที่โด่งดังมากๆนะคะ ก็เขาจะมีชื่อเสียงนะเวลาที่เราเนี่ยไปไหว้พระแบบว่าเก้าวัดอะไรเงี้ยก็จะมีวัดนี้นะคะ ที่เป็นวัดที่แบบคนเนี่ยฮอตฮิตมากต้องมาไหว้ที่นี่นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะเกาลัดเนี่ยก็จะมาไหว้พระนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆเนี่ยเดินชมรอบๆกันนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะก็สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้านะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ แล้วก็มีซำปอกงตรงนี้ด้วยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจะโด่งดังเรื่องซำปอกงมากๆนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ ถ้าใครว่าโคลัมบัสเนี่ยเดินทางรอบโลกคนแรกนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ใช่นะคะ ความจริงแล้วนั่นก็คือซำปอกงค่ะ คนนี้นั่นเองนะคะ ที่เดินทางรอบโลกเป็นคนแรกนั่นเองค่ะ ค่ะก็สำหรับซำปอกงนะคะซำปอกงเนี่ยเขาเป็น คนจีนนะคะ อยู่ในช่วงราชวงศ์หมิงนะคะ แล้วท่านเนี่ยก็ได้เป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลามนะ แต่ว่าเขาเนี่ย คือเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เคารพทุกๆศาสนาของทุกทุกศาสนาทั่วโลกเลยค่ะ แล้วท่านเนี่ยก็ได้ออกเดินทางนะคะ ทั่วทั่วโลกมาเรื่อยๆค่ะ ค่ะท่านเนี่ยก็ได้ออกเดินทางไปทั่วโลกนะคะ เรียกได้ว่าอ่าตอนนั้นเนี่ยแถวแถบบ้านเรานะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ก็จะมีอยุธยานะคะ มาเลเซีย สิงคโปร์ แล้วก็ยังมีที่ที่อื่นด้วยนะคะ คือท่านเนี่ยก็ได้ออกเดินทางนะคะ ก็เป็นการค้าขายด้วยนะคะ เอาของมาค้าขายนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะ ก็คือท่านเนี่ยก็ได้แบบว่าช่วยเหลือชาวบ้านด้วยนะคะ โดยการที่แบบว่า มาช่วยเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆ หรือว่าสอนวิธีการกับ คนต่างๆที่ท่านเนี่ยได้แวะไปนะคะ ก็เลยทำให้ท่านเนี่ยเป็นที่นิยมค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้า ด้านในกัน
เดี๋ยวดูไม้ดิ เดี๋ยวเขากันเราจับนะพี่ แปลกนะเราจับ
ค่ะก็สำหรับตรงนี้เนี่ยนะคะ เขาก็จะเรียกว่าหลวงพ่อโตซำปอกงกันนะคะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับซำปอกงนะคะ แต่เขาเนี่ยได้สร้างนะคะ ก็คือที่เนี่ยเขาเอาแบบเหมือนอ่ามีความแบบคล้ายคลึงต้องการที่จะแบบอ่าสร้างในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้คนเนี่ยมากราบไหว้ได้นะคะ เขาก็เลยมีการสร้างแบบแผนอะไรที่คล้ายคลึงกับที่อยุธยาที่วัดพนัญเชิงนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ พอเราเดินเข้ามาเนี่ยนะคะด้านข้างๆเนี่ยเขาก็จะมีลานกว้างแบบนี้นะคะ ก็เป็นลานกว้างที่แบบว่าลมเย็นแล้วก็ร่มเย็นมากๆนะคะใครที่อยากจะมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาได้นะคะ สำหรับพอเราเดินเข้ามานะคะ ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีอุโบสถนะคะ อุโบสถนี้เนี่ยก็จะมีปางป่าเลไลอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ถ้าเราจะสังเกตได้ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้เนี่ยเราจะเห็นลิงกับช้างนะคะ นั่งอยู่ข้างล่างค่ะ ค่ะสำหรับอันนี้นะคะอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอับเฉา นะคะอันนี้เนี่ยคือในสมัยก่อนนะคะเวลาที่เรือเนี่ยเดินทางไปขายของอะไรแบบนี้นะคะเขาก็จะตอนไปเนี่ยค่ะไปก็จะมีสินค้าเยอะแยะมากมาย ทีนี้เนี่ยพอขากลับอะค่ะคือเรือมันเบานะคะเพราะนั้นเนี่ยมันก็อันตรายนะอาจจะมีการจมมีอะไรได้เขาก็เลยต้องเอาอับเฉาแบบนี้นะคะก็คือเอาอับเฉาเนี่ยไปตั้งนะคะในเรือเพื่อที่จะคอยถ่วงน้ำหนักแล้วก็ ก็เลยต้องเดินทางกลับมาที่ที่ Thai ทีนี้เนี่ยเก่าแล้วเนี่ยไปทำ อย่างเงี้ยหลายวัดแล้วคือไปสารคดีเนี่ยเดินไปหลายวัดแล้วนะคะก็เห็นว่าหลายๆวัดเนี่ยนะในรัชกาลที่สามเนี่ยจะมีอับเฉาเนี่ยเยอะมากก็คือแบบวัดไหนที่ มีเกี่ยวกับรัชกาลที่สามอ่ะก็จะมีอับเฉาเนี้ยมาตั้งนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าแสดงว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยการค้าขายเนี่ยน่าจะรุ่งเรืองมากๆนะคะทำให้แบบเหมือน อับเฉาเนี่ยเยอะจริงๆคือไปกลับไปกลับเนี้ยเขาก็จะเอาอับเฉาเนี่ยกลับมาด้วยเพื่อในการถ่วงเรือตลอดนะพอเวลาวัดไหนที่เกี่ยวกับรัชกาลที่สามเนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ยมีอับเฉาเนี่ยมาแบบ ทุกวัดเลยนะคะแล้วก็ประวัติเนี่ยจากฟังที่รองเจ้าอาวาสพูดเนี่ยก็เหมือนเหมือนกันเลยนะคะแสดงว่าในสมัยนั้นน่าจะรุ่งเรืองมากๆนะการค้าขายนะ สำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถมาได้ที่วัดกัลยาณมิตรนะคะก็มาไหว้พระทำบุญนะ ก็ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่บางกอกใหญ่นะคะติดตรงแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ ทางการเดินทางก็สะดวกนะรถเมืองรถเมล์อะไรเงี้ยผ่านนะ สำหรับใครนะที่มากราบไหว้เนี่ยก็ที่นี่เนี่ยวัดเขาก็ชื่อบอกอยู่แล้วอะนะคะว่ากัลยาณมิตรเรามาไหว้เราก็จะได้มิตรที่ดีกลับไปนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เราก็ขอลาไปก่อนแล้วครั้งหน้าเนี่ยจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ